สุภมงคลเฉลิมพระชนมพรรษา บรมราชินีศรีกษัตราจักรีสมัย ทรงภักดีองค์ภูมิศรีชาติไทย อาทรไทยเทิดพิทักษ์จักรีวงศ์ ทรงปรีชาเชี่ยวชาญการทหาร องครักษ์ภูบาลดังประสงค์ เทพประธานจตุรพิธจิตจำนง สืบดำรงปณิธานคู่บารมี คำรบสามมิถุนายนมงคลการ เทิดพระเกียรติเกษมสารสรานศรี เป็นมิ่งขวัญปวงราชไทยใจภักดี ขอองค์ราชินีทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นางเพ็ญประภาวุฒิเวช ที่ปรึกษามูลนิธิไทยรวมใจ พร้อมคณะกรรมการมูลนิธิไทยรวมใจ